สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานมีแนวทางเลขเด็ดมาฝากคอหวยกันอีกเช่นเคยนะคะ มาแล้วเลขเจ๊ฟองเบียร์ไปจริงงวดสิบหกสิงหาคมหกแปด พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมกันแล้วเชื่อว่าคอหวยทุกท่านต่างก็คงตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเป็นเลขเด็ดจากเจ๊ฟองเบียร์นักให้แนวทางชื่อดังเจ้าแม่คนสวยอย่างเจ๊ฟองเบียร์ก็ไม่พลาดที่จะออกมาให้แนวทางเลขเด็ดซึ่งในงวดนี้เจ๊ฟองเบียร์ก็ได้แจกแนวทางทั้งเลขสองตัวและสามตัวแบบไม่มีกักกันเลยทีเดียวนะคะโดยแนวทางที่เจ๊ฟองเบียร์ให้มานั้นมีเลขวิ่งรูดศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์เลขสองตัวศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่เม็ดเดียวศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้าเลขสามตัวหกศูนย์สอง สามศูนย์แปดอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมค่ะขอบคุณที่มาจาก เฟซบุ๊ก เจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดค่ะ